ถ้าคุณกำลังอยากศึกษา หรือสนใจเรื่องราวของสุขภาพ ลองเปิดใจมาเรียนรู้กับพวกเรา สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน วิทยาลัยชุมชนแพร่ หลักสูตรมุ่งเน้นผลิตนักปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขชุมชน ปฏิบัติตามหลักวิชาชีพสาธารณสุขชุมชน และสามารถทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย หรือเป็นผู้นำในการพัฒนาสุขภาพของบุคคล ครอบครัว ชุมชนแบบองค์รวม รวมถึงวิถีชุมชน เพื่อสร้างเสริมสุขภาวะของประชาชน เรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ พยาบาลวิชาชีพ นักกายภาพบำบัด เภสัชกร นักวิชาการสาธารณสุข เป็นต้น หลักสูตรเรียนรู้สถานการณ์ด้านสุขภาพของคนไทยได้แก่ ด้านการส่งเสริมสุขภาพ ด้านการป้องกันและควบคุมโรค ด้านการตรวจประเมินบำบัดโรคเบื้องต้น และด้านการฟื้นฟูสุขภาพ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วสามารถทำอะไรได้บ้าง สอบเข้ารับราชการตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขในสังกัดภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ให้บริการด้านสุขภาพ ผู้ช่วยให้คำแนะนำด้านสุขภาพ นักบริบาลครอบครัวและชุมชน เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลด้านสุขภาพในหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ผู้ประสานงานโครงการ ผู้ช่วยนักวิจัยด้านสุขภาพ และสิ่งสำคัญเราสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับมาดูแลช่วยเหลือด้านสุขภาพของตัวเราเอง ครอบครัว บุคคลรอบข้าง และคนที่คุณรัก เพื่อช่วยพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติให้มีสุขภาพดีทั่วหน้า พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน ขอเชิญชวนทุกท่านมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับวิทยาลัยชุมชนแพร่